ให้เสียงพากย์โดย เฮช จี เอ็ม
Oh, come on. Jesus. Huh?
ตื่นสิตื่นสิ
Did I ever tell you
อย่ามานอนหนีกันอย่างนี้นะเว้ย
definition
นี่นายอุตส่าห์มาเยือนเกาะนี้มาถ่ายรูปเก็บไว้ดูเล่นหรือยังไงนี่นายรู้จักฉันหรือเปล่า
insanity? Insanity is doing the exact
นายมาจดบันทึกสมุดบันทึก
same fucking thing over and over again,
กล้อง อะไรอย่างนี้ที่นี่มันเกาะของฉัน
expecting
ฉันจะทำอะไร ก็ได้
shit to change.
รู้ไหมว่าที่นี่มันสวยงามนะจริงๆอ่ะใช่ที่นี่มันสวยงามมาก
That is crazy. But the first time somebody told me that,
ดูดิดูฉันสิฉันอยู่ที่ นี่มาตั้งแต่เด็กจน
I don't know, I thought they were bullshitting me, so boom,
โต มีลูก น้อง
I showed him. The thing is,
มีอะไร เยอะแยะมากมายมีสิ่งที่ฉันไม่อยากจะคิด มันปั่นป่วนอยู่ในหัวฉันนะ
he was right.
คือมันแบบ
And then I started seeing everywhere I looked, everywhere I looked, all these fucking pricks.
มัน ปั่นไปปั่นมาปั่นไปปั่นมา
Everywhere I looked, doing the exact
มันเครียดนะ นายไม่เคย เจอหรอก
same fucking thing.
ถ้านายเจอนายจะรู้เลยว่า
Over and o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 ver again.
มันแบบ เป็นไงอ่ะมัน
Thinking,
ฉันสาบานได้ เลยอ่ะและฉันก็
this time it's gonna be different.
ขอบคุณนะ ที่แบบ
No, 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 please.
นาย มาเอ่อถ่ายทำอะไรแถวนี้มีกล้องมีอะไร
This time it's gonna be different. I'm sorry. I don't like the way you are looking.
ที่นี่มันไม่ใช่เกาะสำราญที่นายจะมาถ่ายรูปแล้วก็เดินออกไปนะ
You have a fucking problem in your head.
เว้ยกูคุยกับมึงอยู่เนี่ยมึง
You think I'm bullshitting you? Do you think I'm lying?
มองหน้ากูมึงสิไอสัตว์
Fuck you! Okay?
มึงเห็นไหมไอสัตว์
You! It's okay, man.
หื
I'm gonna chill here, man.
มึงมาเงียบใส่กูงี้ได้ไงวะกูคุยกับมึงอยู่เนี่ยฉันไม่อยากจะเออขึ้น เสียงหรือขึ้น
Thing is, I told you once
กูมึงกับใครหรอกคือฉันอยากจะเป็น สุภาพชนที่ดีนะ
And it's not like I am fucking crazy.
สุภาพบุรุษนะอืมฉันไม่ อยากจะแบบพูดคำหยาบกับนักท่องเที่ยวที่เดินมา
It's okay.
นายเห็น ด้านล่างนั้นไหม
It's like my to preach.
หน้าข้างล่างนั้นมันคือสวรรค์เลยนะ
Did I ever tell you the definition
นายยังไม่รู้จักฉันอย่าประเมินฉันต่ำไปล่ะ
of insanity?
อืมรู้จักฉันไว้ด้วยสิบ๊ายบาย